บ มาลูกมา
เข้ามาเข้ามา
เข้าได้ลูกมาหนูเข้าได้ ลูก เอาค่อยๆสะบัดคีบหน่อยลูกสะบัดคีบโกไม่ไกลเกินว่า
สวัสดีครับผม วันนี้นะครับพวกเรานะครับเตนิวแล้วก็โพก้าซังนะครับผมอยู่ที่งาน VichyCollagen16 นะครับ New Era of Youth นะครับผม
ตกกล้องป่ะไม่ตกกล้องใช่ไหมครับ
งั้นหนูขยับมาลูกมา
อะไรนะครับ ก็คือตอบโจทย์แต่ว่าคนทุกคนเลยอย่างที่เขาบอกไปนะครับว่าทุกคนเนี่ยยิ่งใช้ชีวิตมากไปขึ้นเรื่อยๆในทุกวันทุกปีเนี่ยเราจะ
ครับ
aging ขึ้นเรื่อยๆแล้วพอ age เนี่ย
ตามการวิจัยเลยคืออายุ 25ก็
คอลลาเจนมันก็จะแบบ bond ไม่ดีเนอะแล้วก็คอลลาเจนเสื่อมสลายไปเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเซรั่มตัวนี้เนี่ยก็จะช่วยในการแบบเขาเรียกว่าทั้งกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนแล้วก็กระตุ้นการแบบเชื่อมของ
ใช่ อ่า
bond ที่คอลลาเจนเชื่อมกันด้วยทำให้เหมือนแบบผิวมีความยืดหยุ่น
ใช่ครับ
firm แข็งแรงลดรอยดูลดเลือนลงด้วยครับ
ด้วยเทคโนโลยี co-bonding ครับผมเป็นเทคโนโลยีที่แบบเอกสิทธิ์
ใช่เป็นเอกสิทธิ์ของวิชี่ครับผม
เขาคิดค้นมา 15 ปีนะครับผมแล้วก็เมื่อกี้เลคเชอร์ไปแล้วว่า
ใช่
คอลลาเจนในร่างกายของเราเนี่ยมี 28 ชนิดแต่ว่าบนหน้าเนี่ยมีอยู่ 16 ชนิดนะครับผมฉะนั้นตัวนี้นะครับผมคอลลาเจน 16 เนี่ย
ใช่ จะช่วยกระตุ้นการสร้างได้ครับ
สร้างทั้งหมด 16 ชนิดเลยก็คือแก้ปัญหาทั้งหมด 16 อย่างด้วยกันนะครับ
ด้วยสารอะไรครับซังจำได้ไหมลูกสารอะไรนะที่เขาช่วยมีสารอะไรครับเห็ดอะไรครับ
สารเห็ด ตาเก
เห็ดไมตาเกะ
<laughs>
เห็ดไมตาเกะแล้วก็มี
เกตไมนาเกะครับแมทริซิลครับ
Matrixyl peptide นะครับแล้วก็ rhamnose นะครับก็เป็นแบบการรวมกันของสารที่แบบช่วยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนได้ดีมากครับ
feel อาหารผิวเงี้ยครับ
ใช่
อืม
ขออนุญาตถามน้องซังได้ไหม
ได้ครับอย่าสามสูตรเคมีนะครับ ซังเขาจะเก่งฟิสิกส์มากกว่าครับ
ถ้าอาถามว่ามาร่วมงานนี้เป็นไงบ้าง
วันนี้สนุกมากเลยฮะ
สนุกมากเลย
ต้องบอกว่าวันนี้สนุกมากเลย
วันนี้สนุกมากเลยครับ
วันนี้สนุกมากเลยครับ
อะไรนะครับ ได้ครับเอาคำ ใหม่ พูดว่าไงลูก
วันนี้สนุกมากมากเลยฮะ
ครับเขาบอกว่าวันนี้วิชชี่เป็นผลิตภัณฑ์ที่ดีมากเลยครับ
ใช่ ซังภูมิใจในแลบของวิชี่มากที่คิดค้น
ใช่
สารอย่างนี้ขึ้นมาได้นะครับซังประทับใจมากจริงๆแล้วนี้ซังที่ดีใจมากก็คือซังได้เดินแบบบนพรมให้พี่ซินดี้ดู
เออ
เออ
อันนี้คือคำพูดที่ซังพูดเมื่อกี้
ใช่ไหมลูก ใช่นี่คือที่ซังพูดเมื่อกี้ทั้งหมดครับ
ครับ
ใช่
ซังก็ขอขอบคุณคอลลาเจนครีมเซรั่มด้วยฮะ
ขอขอบคุณอะไรนะลูกนะ
ขอขอบคุณคอลลาเจนครีมเซรั่มด้วย
คอลลาเจน 16เซรั่มใช่
คอลลาเจน 16เซรั่ม
ผิวแพ้ง่ายสามารถใช้ได้ด้วย
ผิวแพ้ง่ายก็ใช้ได้แล้วเนี่ยลูกผิวที่ไม่เรียบอย่างหนูใช้ได้ไหมลูก
อ่า
ถ้าไม่เรียบใช้แล้วเป็นไงครับ
ทำไมเรียบ
นี่จะเรียบเนียนขึ้นเห็นไหมครับ 2 สัปดาห์ผ่านไปจะเป็นอย่างนี้เลย จากอย่างนี้นะครับ
เพราะว่ามันสกัดจากเห็ด
ครับ
เขาไล่พวกเราแล้วลูก เขาให้เราฝากแล้วลูกอ่ะ
ครับผมก็ฝากด้วยนะครับผมกับ VichyCollagen 16 นะครับผมก็ Boost and Bond ครับผมก็คือทั้ง boost ผิวที่แบบขาดคอลลาเจนไปนะครับแล้วก็ bond คอลลาเจนเนี่ยให้มันกลับมาแบบแน่นเหมือนเดิมนะครับผม
ใช่ครับ ก็มีเขาเรียกว่าการทดสอบทั้ง in vivo in vitro นะครับ ก็เป็นแบรนด์ที่เรามั่นใจในแบบประสิทธิภาพจริงๆนะครับ
อืม
แล้วก็ผิวแพ้ง่ายก็ใช้ได้ด้วยนะครับ ใช่
ครับ ฝากครับ
พาลูกออกงาน
ฮะ
ใช่
สนุกดีครับ
แต่จริงซังก็เขาก็เริ่มชินกับแกชินกับงานแล้วใช่ไหมลูก หนูชินกับงานแล้วแต่ว่าวันนี้แค่ได้ทำอะไรใหม่ๆคือการเดินแบบอย่างที่บอกแล้วก็เกรงนิดหน่อยเพราะว่าเรามีแบบซูเปอร์โมเดลนั่งดูอยู่ แล้วแกก็ต้องเดินใช่
เรา train ยังไงบ้าง train น้อง
ก็ คือด้วยความที่สรีระลูกเราอาจจะไม่ได้เป็นนางในแบบขนาดนั้นนะครับขาเราก็เลยให้เน้นแกเน้นไขว้เน้นไขว้ใช่ ใช่ แล้วป๊าป๊าสอนว่ามือต้องเป็นยังไงครับลูกเวลาเดิน
มือชิดกาว
มือไม่ใช่
แล้วหัว
หัวเป็นไง
หัวไง
หัวต้องนิ่งหัวต้องนิ่งใช่
หัวต้องนิ่ง
แล้วหนูตื่นเต้นไหมครับตอนเดินแบบ
ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นที่สุดเลยฮะเดินเกียงไปหมดเลย
เธอรู้ไหมว่าตอนนี้เขาดังมากเลยนะ
แล้วตอนนี้คนเยอะๆหนูตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้น
อ่า
คุณยายกับยายย่าอยู่เต็มข้างหน้าฟัง
อ่
อ่
เลย
า
า
ฟังเลยไม่รู้ว่าตอนจะต้องพูดอะไรบ้าง
อ๋อ
อ๋อเขาบอก ซังบอกว่าแกหิวข้าวแล้วครับ อยากกลับแล้วเต็มทน ไม่ใช่ใช่ไหมลูกซังพูดอะไรนะ อ๋อบอกว่าเจเจกับคุณยายอยู่ข้างหน้าเยอะมาก ก็เลยเหมือนว่าไม่รู้จะพูดอะไรครับ
ให้ซังไปนอนเหรอเอาไป เขาบอกให้ซังไปนอนเนี่ย
อ๋อเดี๋ยวตังก็ต้องไปกินนมนอน
ซังต้องไปกินนมเลย
โอเค ใช่ป่ะเดี๋ยวซังต้องไปกินนมนอนนะครับพอดีตอนนี้ ด้วยความที่ขาแกยังต้องยืดอีกนะครับเดี๋ยวขออนุญาตแกไปกินนมนอนก่อน
อ่า
ได้นะครับ
bye bye
ใช่บ๊ายบายก่อนครับ เดินออกไปแบบโมเดลที่ป๊าป๊าสอน หัวนิ่งหัวนิ่งเออ
อ่า
อันนี้ robot ลูกไม่ใช่โมเดลนี่ robot ตะแคงตะแคง
bye bye
บ๊ายบายครับ
จับไมค์พี่ดี
เรียบร้อยก็ไม่มีอะไรถามแล้ว ก็จบแล้ว
ขอบคุณทุกคนมากครับ ครับผม
ครับผมก็สำหรับวันพรุ่งนี้เราก็จะไปเดินทางไปสิงคโปร์กันครับ
ถามตัวเองตอบตัวเองเลย
อ๋อ ใช่เขาจะถามหนึ่งนะใช่ใช่ครับใช่
ก็เราเมื่อวานเราก็ไปเจอกันมาไปแบบทวนท่าอะไรอย่างงี้
ใช่ครับใช่ก็เป็นโชว์จริงๆแล้วมันก็คือเป็นแบบ
ใช่
feel เหมือนแบบย่อมินิคอนเสิร์ตนิดนึงใช่ไหม
ใช่เหมือนเอาพีเบก้าที่ไทยที่เราเคยโชว์นะครับเป็นแบบ ปุ๊บใส่กระเป๋าก็บินไปที่ต่างประเทศเป็น feel pocket
ใช่
โชว์ครั้งนี้มัน
พิเศษ
พิเศษคือเราไม่ได้จัดในบ้านเกิดเมืองนอนของเราเราจะเป็นการโชว์เพราะมันมีหลายๆหลายเพลงที่เป็นเพลงแบบมีความไทยๆอย่างเงี้ยเราก็จะได้แชร์แบบในculture นี้ของเราให้แบบให้ชาวต่างชาติได้เห็น
เป็นซอฟต์พาวเวอร์
ความพิเศษหรือเซอร์ไพรส์เตรียมอะไรเป็นแบบ exclusive หรืออะไรที่แบบจะได้เราเห็นกันครั้งแรกของ
มันยังไงนี่อยู่ครับ มันยังเป็นเซอร์ไพรส์อยู่ครับ
พูดไม่ได้เนาะ
ฮะ
เซอร์ไพรส์เนาะมันพูดไม่ได้เนาะ
<laughs> ยิ้มยิ้ม อะไรนะครับ
ฝึกพูด
ภาษา
Of course we have
Yes.
แล้ว
Yes.
คล่องแคล่วอยู่แล้วด้านนี้
<laughs> ครับอ้าวเก่งเงียบเกิมเลยกู <laughs> หัวเราะเกิมเลย
ครับ ไม่เกินนะ อะไรนะครับ
นอกจากจะไปต่างประเทศแล้ว ขอย้อนกลับไปตอน outing หน่อยค่ะค่อนข้างเป็นที่พูดถึงในโลกโซเชียล
Outing อะครับ outing จริงๆก็เรียบง่ายครับไม่มีอะไรครับผมปีนี้ครับทุกปีใช่ครับก็มี
ง่ายมาก
ใช่เรียบง่าย เรียบง่ายครับ
แต่จะบอกว่า outing ของเราก็เหมือนเราอยู่มาสักพักใช่ไหมเราก็จะเห็นการเปลี่ยนแปลงของการไป outing คือแต่ก่อนเนี่ย outing ก็จะเป็นแบบกลุ่มคนน้อยๆหน่อยเพราะบริษัทเราไม่ได้คนเยอะขนาดนี้แต่ก่อน
ตอนนั้นน่าจะแบบมีแค่แบบประมาณ70คนอะไรเงี้ยไปรถบัสแค่3 คัน
หมายถึงว่า รวมทั้งบริษัทเลยนะครับหมายถึงว่าเราคืออันนี้ก็คือเหมือนแบบพอเรามองไปรู้สึกว่าเรายังมีอีกหลายคนที่เราต้องทำความรู้จักเยอะมากเพราะตอนนี้บริษัทเราใหญ่ขึ้นเยอะอะไรเงี้ย
ใช่แต่ก่อนเป็นรถบัส4คันเดี๋ยวนี้เป็นรถบัส 70คันนะครับ
ใช่ คือไม่ใช่แค่น้องๆศิลปินนะหมายถึงว่าพี่ๆทีมงานก็เยอะขึ้นด้วยอะไรเงี้ยเราก็ต้องแบบแบบเห็นหน้าค่าตาไว้อะไรเงี้ยใช่ครับ
ใช่ บริษัทโตขึ้นไปเรื่อยๆครับผมใช่ครับ
คุณเปรมเขาบอกว่าเขาได้เจอพี่ๆรุ่นใหญ่
ใช่รุ่นเรายกเราเป็นรุ่นใหญ่
ในค่าย
รุ่นพี่รุ่นใหญ่เตนิว
เมื่อกี้เลยพูดเมื่อกี้เลย
แต่บุญก็รุ่นใหญ่เหมือนกันนะครับ
ใช่ บุญก็พอๆกับเราจริงๆก็เจนเดียวกันครับผม
ใช่
ดูละครเรื่องแบบ
แต่อยู่กับเปรมก็เลยทำเนียนไปหน่อยนึงใช่
เป็น ใช่ แต่โตมาด้วย culture คล้ายๆกันอะไรเงี้ยครับใช่
ใช่
เรารู้สึกยังไงหลายคนก็ยกให้เราเป็นรุ่นใหญ่ใน
รุ่นใหญ่ไปแล้ว
GMM ไปแล้ว
เออ
ก็คงปฏิเสธไม่ได้นะครับเพราะว่ามันเป็นกฎของธรรมชาติอะเนอะใช่ทางที่สิ่งที่เราทำได้คือเราต้อง
ก็
ก็ยอมรับแล้วก็ทำตัวเองให้สมกับฐานะสมใช่
อ่า เป็นตัวอย่างที่ดีให้กับ เยาวชน
ครับ
ต้องมีบอกแนะนำหรืออะไรหรือยังไงไหมรับน้องอะไรเข้ามาใหม่
จะมีน้องๆมากกว่าที่ต้องแนะนำเรานะครับผมใช่เพราะว่า
ใช่ส่วนมากคือน้องๆก็จะทำดีกว่าเราอยู่แล้ว
ดูเหมือนว่าเราจะโดนน้องๆรับน้องมากกว่า
<laughs> ไม่ก็อย่างที่เคยบอกไปแหละคือแต่ว่าพอการมารวมตัวกันมันก็คือการแชร์กันแหละในวงการนี้นะหมายถึงว่า
อืม
เขาอาจจะเคยทำอะไรที่เราไม่เคยทำก็ได้หรือเราก็เคยทำอะไรที่เขาไม่เคยทำมันก็แชร์กันว่าแบบ ควรทำยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ก็ควรจะใช้วิชชี่นะครับผมคอลลาเจน16
ใช่
เดี๋ยวนี้เห็นว่าพี่นิวเริ่มมาเล่นโซเชียลมากขึ้น
ครับ ครับผมก็
บอท
เริ่ม
เหมือนบอท
เล่นระบบเล่นบอท
เริ่มใช้เป็นครับเริ่มใช้แต่ก่อนใช้ไม่ค่อยเป็นครับผมใช
เออ ใช่ครับ
่
ตอนนี้มีสภาพคล้ายแบบสำนักข่าวอะครับที่รวมแบบรวมคอนเทนต์ที่ฮิตโด่งดังจากทั่วทุกมุมโลกมาเสิร์ฟที่ account นี้แล้วอะไรอย่างเงี้ย
ใครมีเรื่องราวอะไรก็จะมีนี่
เป็น recap โลกไม่ใช่ recap แค่ประเทศไทยแล้ว recap ของ
ไม่ได้เขาไม่ได้เล่นกันอย่างนี้หรอเขาจะเล่นอะไรกันไหม
ถูกแล้วถูกแล้ว
มันก็คือวิธีเล่นบาเนาะ
ก็คือกดเข้าแอปไม่ได้เข้า following แต่ว่าเข้า for you
ใช่ คือทุกวันเนี้ย จะ ทุกวันนี้เครื่องบินมีลงที่ไหนเขาก็ถามกันอยู่นั่นแหละผมก็งงกัน
อะไรก็ไม่ลงเลยนะ
เรื่องเครื่องบินเนี่ยเขาถามถึงเครื่องบิน flight radar อะไรไม่รู้ขึ้นอยู่นั่นน่ะ <laughs> โอเคโอเค
ทำไมเรา
ถามกันอยู่นั่นน่ะ
ถามนิวทำไมถึงว่าเริ่มกลับมาเล่นอันนี้สาระแล้วอ่ะ
ครับ อ่า ถ้าอ๋อทำไมถึงกลับมาเล่นเหรอนิวรู้สึกว่าแบบก็ feel เหมือนแบบเอ้ยพอเรากลับมาเล่นแล้วเหมือนแบบมีคนคิดถึงอะไรเงี้ยครับผมรู้สึกว่าแบบเออถ้าเกิดกลับมาแล้วแบบได้พูดคุยได้ใกล้ชิดกันมากขึ้นอะไรเงี้ยรู้สึกว่าแบบได้เขาเรียกว่าแบบ เหมือน space
มี interactive กันอะไรเงี้ย
space มันเริ่มแบบแคบลงเพราะแต่ก่อนคือนิวจะเป็นคนที่แบบไม่ค่อยได้เล่นโซเชียลเลยยิ่งตอนแบบอินสตาแกรมเนี่ยเราแบบลงน้อยมากอะไรเงี้ยครับยิ่งแบบ ทวิตเตอร์นี่ไม่ได้เข้าเลยอะไรเงี้ยหลังๆก็รู้สึกว่าตั้งแต่ผมป่วยอะครับพอผมป่วยตอนนั้นผมแบบอยู่โรงพยาบาลเนาะเป็นแบบเป็นเดือนอะไรเงี้ยผมก็แบบ แบบอยู่ไม่อยู่บนเขาเริ่มจริงๆมันคือเหมือนติดเตียงนอนบนเตียงอย่างเดียวฮะมันก็เลยไม่มีอะไรทำมันก็เลยแบบเล่นเล่นเริ่มเล่นโซเชียลพอเล่นไปเล่นมารู้สึกว่าเอ้ย X มันก็สนุกดีเหมือนกันเนาะเออเขาเล่นกันมันก็แบบมีอะไรที่แบบฮาๆตลกคือยุคเราก็อาจตอนนั้นอาจจะเล่นแบบ Facebook อะไรอย่างเงี้ยครับก็แบบเป็นแบบ ใช่ไหมคือมันก็จะเป็นแบบ Facebook ผมว่า Facebook มันก็เป็นแบบ interaction อีกแบบหนึ่งที่แบบมีการแซวมีการตอบอีกแบบหนึ่งส่วน
ใช่ใช่ใช่ information ก็อีกแบบนึงอะไรเงี้ย
ใช่ส่วน Instagram ก็เป็นอีกแบบหนึ่งอะไรเงี้ยส่วน
อืม
X ก็จะเป็นแบบเป็นการเหมือนแบบเฮ้ยมีการพูดคุยกันจริงๆกันอย่างเตเขาก็จะชอบแบบออกมาแบบ X ใช่ไหมเขาเรียกว่าอะไรนะ
space space
Space เขาก็จะมา Space ตอนกลางคืนใช่ก็ส่วนมากก็จะเป็นทางผู้เชี่ยวชาญด้าน Space แล้วก็เป็นเขาเรียกว่า
ผู้ชาย space แบบหูดูแบบ
เขาเรียกว่า แอคใหญ่ใช่ไหมแอคใหญ่ใช่ไหมเออแล้วก็ไปแอคหลุมด้วย
แอคใหญ่ แอคใหญ่ แอคใหญ่เลยแอคใหญ่เลย
แอคใหญ่เลยไม่หยุดแอคเลย
แอคใหญ่
ไอ้นะครับ
ยังไงเสิร์ฟ คอนเทนต์ยังไงอะไรอย่างเงี้ยแบบฝาก
เราเริ่มกลับมาเล่นแล้วเสิร์ฟมีคนคอนเทนต์อะไรเราปรึกษาพี่เตบ้างไหม
ไม่แต่ว่าแต่ละคนมันเป็น
มันมีสไตล์ของตัวเองแหละก็แบบ
มีสไตล์ของตัวเองใช่
ไม่แล้วก็มีความแบบเขาเรียกว่าจริงคือนิวรู้สึกว่าแบบนิวแค่ไม่ได้คิดอะไรมากแค่รู้สึกว่าเห็นอันนี้แล้วอยากสนใจอยากแชร์อะไรอย่างเงี้ยอันนี้ตลกดี
ใช่ เขาก็จะเป็น feel แบบสั้นง่ายสไตล์คุณพ่อคุณแม่สั้นง่ายสั้นง่ายแบบเหมือนไม่
ยาวๆก็มีค่ะไปเปิดดู
อายาวๆก็มีแต่ส่วนใหญ่จะเป็นสั้นง่าย
เออ ส่วนมากด่าคนน่ะมันยาวๆอ่ะ
<laughs> สั้นง่าย
<laughs> ใช่
นึกออกว่าเหมือน feel caption แบบ <laughs> แคปชั่นคุณแม่ ที่มันแบบว่า
ไม่เรารู้สึกว่า
อันนี้สวยจังลูก มีเขาจะมาแบบกระชับได้ใจความอะไรอย่างงี้
<laughs> อ่า
อ๋อแบบสวัสดีวันจันทร์อะไรเนี้ย
ใช่สวัสดีวันจันทร์
ใช่ใช่
พี่นิวพอเรามาเล่นมากขึ้นแฟน feedback จากแฟนคลับว่ายังไงบ้างคะ
ใครนะครับ
พอเรามาเล่นมากขึ้นแฟน
อ๋อจริงๆก็มีคนบอกว่าเออเห็นแบบเห็นเราแบบกลับมามากขึ้นในครับแบบมาวิ่งเล่นมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับก็ส่วนมากก็ดีใจแหละครับผมใช่แล้วก็ มีอะไรอีกอ่ะก็
ไม่ใช่แค่แฟนๆแบบน้องๆอ่ะสู่ชาวทวิตเตียนตัวจริงเขาก็ยังแบบรู้สึกว่าจะเห็นมิกซิลอ่ะมา interact กับนิวว่าแบบเขารู้ข่าวสารหลายๆอย่างจากนิวเลยอะไรอย่างเงี้ย
อ่า เฮ้ยเพิ่งรู้มิกซิลก็คือเป็นแอค
มิกซิลนี่คือแอค
ถือว่าแอคใหญ่เหมือนกันใช่ไหม
ใหญ่นะมิกซิลคือเขาเรียกเป็น
แอคไม่หยุดเลย
ชาวทวิตเตียนตัวจริงเหมือนกัน
อ่าก็จะมีเห็นอันโดเมดาชุนอีกคนหนึ่งเหมือนกันที่แบบเห็นบ่อยๆครับ
จริงฟอสก็เป็นชาวทวิตเตียน
ฟอส แล้วตอนนี้มีแคนดิเดตคนใหม่ก็คือสตางค์
ใครครับ เอาสตางค์
ใช่ก็ได้โพสต์
เป็นชาวเอ็กเซียนเอ็กเซียน
เอ็กเซียนครับผมก็รู้สึกว่าเป็นสังคมที่สนุกดีเหมือนกันครับผมก็อาจจะแบบบางทีก็อาจจะมีแบบเขาเรียกว่าพูดคุยกันเรื่องซีเรียสอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะไม่ค่อยอยากจะซีเรียสกับเขาเท่าไหร่เราก็แบบหาสาระของเรา
ซึ่งเราก็ต่อสู้ต่อกรได้เนาะ
ใช่ครับผมแล้วก็มีวิธีแบบ
เข้าซีรีส์เลย
พูดคุยอะไรอย่างเงี้ยครับส่วนมากก็แบบอยากให้สนุกอะไรนะครับ
เข้าซีรีส์เลย
ซีรีส์อะครับก็มี อะไรนะ
ไป
ถ่ายแต่ของเตของเตก่อนก็ได้ของเตถ่ายเรื่อง Scarlet Heart อยู่ซึ่งตอนนี้ยังไม่ถึงวังของเตใช่ไหม
ยังหมายถึงว่ายังไม่แต่ยังไม่ได้ไปอยู่ใน part ที่มีการถ่ายทำแต่ว่าเปิดกล้องแล้วเรียบร้อยครับก็อย่างที่รูปที่ออกไปก็จะมี นันโนนมีตูมีเพิร์ธมีอะไรที่เห็นกันไปแล้ว ก็ เป็นกำลังใจให้ครับคิดว่า ก็ได้ชิมลางกันไปก่อนก็ปรับตัวก่อนใครได้แต่ว่าใครได้เปิดก่อนได้ปรับตัวก่อนเพราะว่าซีรีส์นี้จะมีความเหมือนแบบด้วยความที่ไม่ใช่ยุคปัจจุบันเนี่ยเนอะเพราะฉะนั้นอ่ะเราต้องใช้เวลาในการซึมในการเป็นสิ่งนั้นสักพักหนึ่งเพราะฉะนั้นแต่ว่าใครที่ได้เปิดก่อนอ่ะมันก็
ใช่ ซึมบ่อทรายปะ
จะซึมเร็ว
แล้วของเราอีกนานไหมคะ
ก็ซึมแล้วเนี่ยตอนนี้
<laughs> อยู่จนซึมเลย
พูดเล่นก็
ได้ครับส่วนของนิวก็จะมีตอนนี้ถ่าย
ตรงนี้
Friendshiz Forever อยู่ครับผมก็อันนี้ก็คือไม่มหากาพย์มากก็คือถ่ายแบบรวดเร็วครับผมตอนนี้ก็ประมาณแบบ 17 คิวจาก 20 คิวแล้วครับก็เหลืออีกไม่กี่คิวก็จบแล้วครับถ่ายกับคุณบุญด้วยครับผมใช่แล้วก็มีน้องเอมี่มีแพชญานิดครับผมแล้วก็มีใครอีกอะพี่กูเป็นคนกำกับครับ
อือฮึ ครับ หมาเห่าเครื่องบินก็
น่าจะเลื่อนไปปีหน้า
ครับ ก็เดี๋ยวรอความเหมาะสมรอเขาแจ้งมาครับ
ไม่รู้ ใช่รอดูแบบกันว่ามันมีลำดับคิวการถ่ายทำอยู่อะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ใช่ ก็ซีรีส์นี้ก็เป็นของพี่โจเนอะ
ของพี่โจ้ครับหมาเครื่องบินแล้วก็อันดับเล
ใช่ของพี่โจก็เพิ่งปิดกล้องเรื่องของ
Summer Night
วินนี่สตางไปใช่
Summer นี่ฉันตาย เอาไม่ใช่
ใช่
That Summer ไม่ใช่ผิดคนละเรื่องคนละเรื่อง โอเค Summer Night มันของยุงไอ้ดังกับภูวินนี่หว่า
เออ
คนละเรื่องครับ That Summer That Summer เจ้าชาย ฉันเจอเจ้าชายที่
ริมบ่อทรายอะไรก็นั่นแหละ
<laughs> เออแต่เรื่องนี้ก็น่าดูคือแบบเขาแบบเป็นแบบเบียวๆนิดนึงเออมันเป็นเบียวๆนิดนึงแล้วก็แบบเป็นแบบ
ครับใช่ใช่น่าสนใจน่าสนใจเออ
feel แบบ เจอเจ้าชาย
ครับก็นี่แหละครับก็ฝากโปรเจกต์ Scarlet Heart Thailand ด้วยนะครับก็ทุกคนตั้งใจเต็มที่มากๆนะครับแล้วก็ฝากทั้งรายการแล้วก็ผลงานต่างๆของ
ครับ
พี่น้องชาว GMMTV ด้วยนะครับก็สามารถดูได้ที่แบบทั้งในหลาย
GMMTV ด้วยครับ
account เลยนะครับก็ทั้ง
ครับ
YouTube ทั้งTwitter Instagram อะไรก็ของพวกเราด้วยใช่
เขามีทุกช่องทางเหมือนกัน TikTok ก็มีนะครับผม X ก็มีครับก็ทาง
ใช่ครับผม
GMMTV ก็ติดตามได้หมดเลยนะครับผมครับ
ครับ ก็ฝากตอนนี้ก็เราก็มีสมาชิกน้องใหม่เยอะเนอะพวกลูกๆของพวกเราก็ฝากติดตามน้องๆลูกๆเด็กๆด้วยนะครับ
ใช่ครับ ครับโพก้าซังนูเมียหลายตัว
เดี๋ยวอวยพรเดี๋ยวอวยพรดาราเดลี่แป๊บนึงค่ะ
ครับ
ช่างภาพ